ความงดงามของการตัดโลหะ แม่พิมพ์เฟืองและชิ้นส่วนเฟือง เฟืองขับดิฟเฟอเรนเชียล การกัดพร้อมกัน ห้า แกนด้วยดอกกัดคาร์ไบด์ ค่าความหยาบผิว อาร์ เอ น้อยกว่า ศูนย์จุดหนึ่งห้า ไมโครเมตร ความแม่นยำของเฟืองอยู่ในระดับที่ หก ตามมาตรฐาน DIN สามเก้าหกห้าทับแปดหก พิมพ์เฟืองเฉียงแบบ B-Well การกัดพร้อมกัน ห้า แกนด้วยดอกกัดคาร์ไบด์ ค่าความหยาบผิว อาร์ เอ น้อยกว่า ศูนย์จุดสี่ ไมโครเมตร ความแม่นยำของแม่พิมพ์อยู่ในระดับที่ หนึ่ง ตามมาตรฐาน DIN สามเก้าหกห้าทับแปดหก ทดสอบอิเล็กโทรดสำหรับเฟืองเกลียว การกัดด้วยดอกคาร์ไบด์ทั่วไป ความแม่นยำของเฟืองอยู่ในระดับศูนย์ตามมาตรฐาน JIS